สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ สวัสดีวันเสาร์นะคะ วันนี้เป็นวันหยุดของหลายๆคนเนาะเพื่อนๆ วันนี้ขวัญจะมาแชร์ประสบการณ์ไปทำจานเซรามิก นะคะ กับครอบครัวเนาะกิจกรรมครอบครัวของวันหยุดเดือนเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าตัวจานเขาเพิ่งจะทำเสร็จแล้วก็เพิ่งจะส่งมาให้นะคะเพื่อนๆเราก็เลย Khuan ก็เลยจะโชว์ว่า อยู่ที่นี่เขาก็มีทำจานเซรามิกนะ ก็เป็นอะไรที่แปลกสำหรับขวัญหมายถึง เราไม่เคยทำกิจกรรมนี้เนาะ เราคิดว่าจะไปปั้นเหมือนดินเผานะเพื่อนๆแต่ว่ามันไม่ใช่นะเพื่อนๆ ก็คือ เราไปเราพอเราไปถึงใช่ไหมเพื่อนๆเขาก็จะมีตัวแบบ แบบของจานของถ้วยลักษณะของถ้วยแล้วก็ที่เขาทำเสร็จเรียบร้อยนะคะเขาจะมีแบบให้เราเลือกว่าเราอยากได้แบบไหน ก็เราก็จะเลือกก็คือ1คนนะคะเพื่อนๆ1คนจะเลือกได้ทั้งหมด2ชิ้น อย่างครอบครัวขวัญ3คนก็จะได้6ชิ้นแฟนขวัญ2ขวัญ2แล้วก็ลูกสาว2ก็คือแล้วแต่เราจะเลือกแบบไหนนะคะ ทีนี้ขวัญกับ แฟนกับลูกเนี่ยเลือกกันคนละแบบนะเพื่อนๆ ประมาณนั้นเลยแล้วก็ที่เราไปเราไม่ได้เป็นไปกันแค่3คนนะเพื่อนๆจะมีครอบครัว ของแฟนไปด้วยเราไปกันทั้งครอบครัวเลยไปเป็นครอบครัวใหญ่เลยนะคะเพื่อนๆ ทีนี้ก็ขวัญจะมาโชว์ก่อนนะคะของขวัญเนาะโชว์ของขวัญคนแรกเลย ตอนแรกก็คิดว่ามันจะออกมา ไม่สวยแต่ว่ามันก็โอเคอยู่นะคะเพื่อนๆ ทีนี้ขวัญโชว์ชิ้นแรกก่อนนะนี่ชิ้นแรกของขวัญ ขวัญเลือกทรงนี้เอาไว้ใส่ต้มมาม่านะคะเพื่อนๆมันใบใหญ่ชามใบใหญ่ ก็เอาไว้ใส่ต้มมาม่าตัวนี้เราล้างเครื่องล้างจานที่นี่ได้นะคะ นี่มีเสียงมันเป็นเซรามิกนะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็พอเราเลือกแบบแล้วใช่ไหมเพื่อนๆเขาก็จะให้เราเลือกสีก็จะมีหลายสีหลายหลายสีแต่ละคนชอบสีไม่เหมือนกันเนาะของขวัญเนี่ยชอบสีชมพูแต่ว่าในแบบขวัญเห็นสีชมพูผสมกับสีดำแล้วมันโอเคมันสวยในแบบนะคะขวัญก็เลยเลือก มันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้แหละเพื่อนๆอันนี้ใบแรกของขวัญนะเพื่อนๆทีนี้ใบที่สองของขวัญจะเป็นนี่รูปหอยเพื่อนๆเก๋ไหม อันนี้ไว้ใส่ผลไม้เดี๋ยวขวัญโชว์ใส่แอปเปิ้ล นี่ แต่ว่า เป็นแอปเปิ้ลเป็นแบบถ้าหั่นเป็นชิ้นแล้วมันก็จะโอเคเนาะเรากินแล้วก็ ถ้วยชามน่ารัก ทีนี้ก็ชามของเรานะคะเพื่อนๆ เขาก็จะมีชื่อเขาจะเขียนชื่อไว้ให้ด้วย มันมองไม่เห็นเพราะว่ามันเป็นสีขาวเนาะเพื่อนๆ มีชื่อของเราแล้วก็มีวันที่ขวัญทำวันที่ 9 เดือน 2 นะเพื่อนๆ วันที่ 9 เดือน 2 แต่ว่าการผสมสีของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าขวัญจะมีคลิปหลังจากที่ขวัญโชว์แล้วนะคะ มันจะมีคลิปที่ขวัญทำเนาะ เอาโชว์เพื่อนๆ เพื่อนๆติดตามชมให้มันจบนะ ก็คือเป็นอะไรอะความรู้ใหม่เลยนะเพื่อนๆ เป็นประสบการณ์ใหม่ของขวัญด้วย นี่ ลืมบอกเพื่อนๆราคามันอะแพงมากเลยนะเพื่อนๆ ถ้าอยู่ที่นี่ก็ราคา 75 ยู จะได้ 2 ใบ 2 ใบนี้ 75 ยูนะเพื่อนๆ แล้วทีนี้ก็ถ้าราคาไทยก็ตกประมาณ 1,500 เกือบ 1,500 นะคะ เนี่ยใบละ 1,500 นะ ห้ามให้แตกนะเพื่อนๆ เสียดายเงิน ทีนี้ต่อไปของแฟนขวัญนี่สวยที่สุดเลยนะคะเพื่อนๆ สวยที่สุดในครอบครัวเราเลยนะ ของแฟนขวัญ แกเลือกเป็นชาม เป็นชามแล้วก็เป็นถาดนี่นะคะ แฟนขวัญเขาชอบสีน้ำเงินนะเพื่อนๆ เขาชอบสีน้ำเงิน สีน้ำเงินสีฟ้า เขาก็เลยเลือกสีนี้ แต่ว่าแล้วแต่ใครจะผสมสีออกมาแบบทำลายมันออกมาไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ของแฟนขวัญเนาะ ก็ข้างหลังก็จะมีชื่อเหมือนกัน มีชื่อแล้วก็วันที่ อันนี้ดีไซน์ของแฟนขวัญเนี่ยเขาชอบกินซูชินะเพื่อนๆ เขาก็จะเอาไว้ใส่เวลาที่เราทำซูชิ ครอบครัวเราทำเองนะคะ บางซื้อบ้าง แล้วก็ถ้าอยากทำก็ทำเอง นี่ ส่วนของลูกสาวนะคะ ของลูกสาวเนี่ย <laughs> เลือกเป็นสีเดียวกับขวัญนะเพื่อนๆ นี่เขาขวัญน่ะเลือกแบบไปก่อนแล้วเขาเลือกทีหลังทีหลังเพื่อนเลยในครอบครัวเราเลย แต่เลือกแบบเดียวกันกับแม่เลยนะ ทีนี้เรามีความอยากให้ชามเรามันเป็นเซตกันแม่กับลูกก็เลยเลือกสีเดียวกัน แต่ว่าลูกสาวขวัญเขาไม่ค่อยชอบสีดำตอนแรกเขาว่าจะไม่ใส่แต่ว่าเขาทำตามขวัญเขาก็เลยใส่ อีกแบบหนึ่งของเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ นี่แบบแบนเขาจะเอาไว้ใส่ลูกอม เวลาที่เราดูทีวีอะค่ะ ใส่ลูกอม แต่มันก็เป็นจานรองได้นะเพื่อนๆเนี่ยของลูกสาว แล้วก็ของครอบครัวของพี่สาวของหลานของพี่เขย ก็คนละสีนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวขวัญจะต่อเอาโชว์จะโชว์ต่อจากตัวนี้เนาะเพราะว่านั้นขวัญเป็นอัด ถ้าเป็นถ่ายรูปไว้อะค่ะ ก็เราไม่ได้ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะได้ทำเป็นเอามาทำเป็นคลิป ลง YouTube นะคะ ก็เลย เผื่อมีใครสนใจเนาะอยากแบบว่าอยากทำกิจกรรมครอบครัวแบบนี้บ้างที่ต่างประเทศนะคะ ประมาณนี้แหละ ก็ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะเพื่อนๆกับ ครอบครัว แต่ว่าครอบครัวขวัญเขาจะเป็นอะไรที่ไม่ให้ลงโซเชียล แต่ว่าขวัญเอาเฉพาะรูปเนาะจะไม่เห็นหน้าตาพวกเขาเนาะ อันนี้ขวัญโชว์จานเซรามิกที่เราทำเสร็จกันแล้วนะคะเพื่อนๆ คือวิธีทำถ้าเกิดขวัญเอามาใส่คลิปนี้มันจะยาวเกินไปนะเพื่อนๆ ขวัญก็เลยตัดออก เดี๋ยวจะทำให้เพื่อนๆดูในคลิปต่อไปนะคะ เป็นยังไงบ้างคะของแต่ละคน สวยไหม นี่นะคะ กิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งที่ครอบครัวขวัญทำร่วมกันนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ